บริเวณ ในวังหลวง ของกรุงศรีอยุธยา ตรงนี้ เขาเรียก เป็นพระคลังเป็นพระคลังหลวง บริเวณพระคลังหลวง อาวัดพระศรีสันเพชรนี่อยู่ทางด้านหน้าของผมไปเนี่ยตรงนี้เป็นพระคลังหลวง
อยู่ข้างหน้าเรา
ตรงนี้เป็นทางด้านเหนือของวัดพระศรีสันเพชรนะครับ ด้านเหนือไปทางด้านนี้ไปทางด้านนี้ด้านเหนือนี่ จะไปคลองเมืองหรือแม่น้ำลพบุรีทางด้านทิศเหนือ ตรงนี้เป็นเขาเรียกเป็นพระคลังหลวง ถามว่าทำไมมาตั้งตรงนี้คือต้องการมาหาสถานที่ที่ใกล้กับปราสาทพระเทพบิดร แต่ถามว่าอยู่ตรงไหนปราสาทพระเทพบิดร <laughs> บอกไม่รู้หรอกครับ เพราะมันเหลือแต่ซากอย่างเงี้ยซากนี้ซากทั้งหมดนี่ซากวังทั้งหมดนะครับ ตามแผนผังเนี่ย ปราสาทพระเทพบิดรอยู่ตรงเนี้ยอยู่เนี่ยตามผังอยู่ในผังนะครับเส้นตัวหนังสือสีแดงๆเนี่ยปราสาทพระเทพบิดร และตรงนี้มันเป็นสระหนองหวายเขาเรียกสระหนองหวายตรงสระหนองหวายเนี่ย ก็มีหอพระมณเฑียรธรรมอยู่ในสระกลางสระ อยู่ด้วยกันนะครับอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย พระเทพบิดรคือใคร พูดกันอย่างง่ายๆภาษาชาวบ้านนะก็ผีบรรพชน
ปู่ย่าตายายเรา
ผีบรรพชนของพระเจ้าแผ่นดินอยุธยา ถ้าพูดตาม ไปแถวอีสานก็เรียกว่าผีปู่ตา หรือผีตายายแต่ในเอกสารบางทีเรียกหอพระเชษฐบิดรถามว่ามันเกี่ยวข้องยังไงกับ เรื่องท้าวศรีสุดาจันทร์เกี่ยวข้องมาก คือ พันบุตรศรีเทพไงเป็นพนักงานเฝ้าหอพระ ในพงศาวดาร
ครับ
แล้วศรีสุดาจันทร์ไปเจอเข้า พนักงานเฝ้าหอพระเนี่ยเถียงกันมานานพูดกันมานาน ว่าหอพระอะไร เพราะฉะนั้น เดากันไปเป็นหอพระประจำวังบ้างคือหอพระพุทธรูปอ่ะ ซึ่งไอ้นั่นไม่ใช่หรอกครับเพราะว่า หัวใจของวังหลวงกรุงศรีอยุธยามีพระพุทธรูปอยู่แล้วคือวัดพระศรีสันเพชรอยู่ติดติดกันอยู่นี่เอง
ครับ
เพราะฉะนั้นข้างในในวังเนี่ยไม่มีหอพระพุทธรูปหรอก เป็นหอพระเชษฐบิดร ปราสาทพระเทพบิดรปัจจุบันที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดพระแก้วก็มีปราสาทพระเทพบิดร เป็นผีบรรพชน คู่กับหอพระมณเฑียรธรรม หอพระมณเฑียรธรรมเนี่ยคือไม่ได้เก็บใบลานคัมภีร์ทางพุทธศาสนา เป็นสมุดข่อยพระราชพงศาวดารนั่นแหละตำราโหราศาสตร์ตำรายาตำราอะไรแต่ตำราทั้งปวงรวมทั้งพงศาวดารเก่าแก่ดึกดำบรรพ์
รวมอยู่ในนั้น
เก็บไว้ในหอพระมณเฑียรธรรม ไม่ใช่หอไตรนะครับ หอไตรตามวัดนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ลักษณะก็เป็นแบบหอไตรเพราะฉะนั้นต้องอยู่กลางน้ำเพราะงั้นเดี๋ยวปลวกมันกินต้องอยู่ตามในน้ำก็เพราะเดี๋ยวปลวกมันกินเอาน้ำหล่อไว้
กลางนะ
เรื่องมันเท่านั้นเองนะ ทั้งหมดมาตรงนี้ ก็เพื่อจะบอกว่า เรื่องท้าวศรีสุดาจันทร์ทั้งหมดเหตุมันเกิดที่นี่แหละ
บริเวณแถวๆนี้
ต้นตอ ตรงนี้แหละบริเวณนี้ทั้งหมดเป็นศูนย์กลางของอำนาจช่วงชิงแข่งแย่งชิงดีกันอยู่ในนี้ทั้งหมด แล้วตรงนี้เป็นส่วนไหนของเกาะอ่ะเอาแผนที่อันมาดูนี่เกาะเมือง กรุงศรีอยุธยาพระนครศรีอยุธยานี่เกาะเมืองนะครับน้ำล้อมรอบ ประดุจนาวาสำเภา ข้างบนนี่คลองสะบัว ตรงนี้วัดแรง ตรงนี้หอพระนี่บริเวณวังหลวงของอยุธยาเรานั่งอยู่บริเวณนี้ใกล้ๆนี้นะฮะ วัดพระศรีสรรเพชญอยู่ตรงนี้ วัดแรงอยู่ตรงนี้ ที่ถูก เสียบตัดหัวเสียบประจานอยู่วัดแรง
ครับ
วัดใหญ่ชัยมงคล เป็นที่ที่ไปเสี่ยงเทียนกันสำหรับที่จะยึดอำนาจศรีสุดาจันทร์ วัดราชประดิษฐานตรงนี้เป็นที่ที่พระเทียนราชาบวช พระเทียนราชาเป็นน้องพระชัยราชาพระชัยราชาเป็นผัวศรีสุดาจันทร์ วัดซองไอ้นี่ตรงบริเวณนี้อยู่ตรงหัวรอ บริเวณนี้เป็นพระเนียดช้าง ที่ท้าวศรีสุดาจันทร์กับขุนบรมสาจะไปดูช้าง ช้างเผือก แล้วถูก กำจัด ตรงปากคลองสะบัวตรง คลองเมืองทางด้านทิศเหนือ ไปไม่ถึงวัดซองไปไม่ถึงพระเนียดช้างไปไม่ทันดูช้าง
โดนซะก่อน
ถูกฆ่าตายซะก่อนโดยชื่อเรื่องตั้งเอาไว้ว่าศรีสุดาจันทร์ Game of Thrones ทวงคืนอยุธยา ประเด็นของผมก็คือว่าท้าวศรีศรีสุดาจันทร์คือท้าวศรีสุดาจันทร์ฮะเป็นพระสนมเอกของพระชัยราชากษัตริย์อยุธยาตอนต้นเมื่อ สี่ร้อยเก้าสิบ ปีที่แล้ว สี่ร้อยเก้าสิบ ปีนะครับเกือบห้าร้อยปี ท้าวศรีสุดาจันทร์เป็นชื่อตำแหน่งไม่ใช่ชื่อตัว
ครับ
สมัยก่อนเข้าใจผิดกันคิดว่าเป็นชื่อตัวไม่ใช่เป็นชื่อตำแหน่งนะครับเดี๋ยวจะอธิบายรายละเอียดให้ฟัง ของผู้เข้าสู่ตำแหน่งต้องมาจากเจ้านายเชื้อสายกษัตริย์รามาธิบดีแห่งอโยธยาศรีรามเทพ
อันนี้สำคัญ
ต้องเป็นเชื้อสายเจ้านะครับต้องเป็นเชื้อเจ้า ไม่ใช่ลูกชาวนาอย่าเข้าใจผิดเพราะมันมีนิยาย ซึ่งเป็นต้นแบบใส่ร้ายศรีสุดาจันทร์ ใช้นามปากกาบอกากบาท เขียนใส่ร้ายว่าเป็นผู้หญิงชื่ออีจัน เที่ยวล่อนเล่ สมสู่กับผู้ชายเพื่อติดสินบนจะเข้าสู่อำนาจ นะไอ้นั่นเป็นเรื่องใส่ร้ายที่ต้องพูดอย่างนี้ก็เพราะให้รู้ว่ามันมาอย่างนี้เชื้อสายกษัตริย์รามาธิบดีแห่งอโยธยาศรีรามเทพไม่ใช่พระเจ้าอู่ทองนะครับ คือประวัติศาสตร์ไทยครอบงำมาไว้ว่าเป็นพวกพระเจ้าอู่ทองไม่ใช่นะครับ
อ่ะอันนี้อันนี้ก็อีกปมหนึ่งเออ ใช่ครับ
ราชวงศ์พระเจ้าอู่ทองเนี่ยมันพระเจ้าอู่ทองเนี่ยเป็นชื่อในเป็นวีรบุรุษในตำนานไม่ได้มีตัวตนจริงแต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจของกษัตริย์ทางกลุ่มสุพรรณบุรีขาวทางลุ่มแม่น้ำท่าจีนถ้าทางตะวันออกคือทางทางลุ่มแม่น้ำป่าสักบุรีเขาเรียกสายรามาธิบดี
ตำนาน ครับ
นั้น ศรีสุดาจันทร์เป็นหญิงเหล็ก สมัยอยุธยาตอนต้นที่ต่อสู้ขับเคี่ยวทางการเมืองกับฝ่ายตรงข้ามความเคลื่อนไหวของท้าวศรีสุดาจันทร์คือการแย่งชิงอำนาจของวงศาคณาญาติกษัตริย์อยุธยา
ครับ
ไม่คนอื่นไม่เกี่ยวเลย วงศาคณาญาติกันเองทั้งนั้น ผู้รู้ได้แนะนำว่าได้เทียบกับ Game of Thrones ซีรีส์เจ็ดสิบสาม ตอนของเครือข่าย เอช บี โอ ที่ได้รับการยกย่องทั่วโลก เนื้อหาหลักเป็นเรื่องเล่าการชิงอำนาจของขุนนางอาณาจักรโบราณในดินแดนสมมุติที่มีเค้าโครงความจริงในประวัติศาสตร์โลก เพราะนั้นเป็นส่วนหนึ่งของโลก
คือเป็นเรื่องปกติใช่ไหมการชิงอำนาจกันเนี่ยอ่า
ของโลกของโลก อาณาจักรโบราณรัฐโบราณของโลกเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น
ครับ
ไม่ไม่มีอะไรผิดปกติทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องการทวงคืนอำนาจ ในอยุธยา
ครับ
ผมจะสรุปสั้นๆ ให้เป็นหลัก ไว้ซะก่อน ก่อนที่จะพูดกันยืดยาวต่อไป อยุธยาเนี่ยถูกสถาปนาโดยวงรามาธิบดีจากอโยธยาละโว คือหมายความว่าจากละโวมาเป็นอโยธยาแล้วถึงจะมาเป็นอยุธยา ถูกช่วงชิงไปครองมากกว่าร้อยปีโดยวงบรมราชาจากสุพรรณภูมิจากสุพรรณบุรี
ครับ
คือหลังจากที่วงอโยธยาละโวสถาปนาแล้วต่อมาวงสุพรรณบรมราชาช่วงชิงไปขับไล่ไอ้วงรามาธิบดี ไปที่อื่น หมดอำนาจ วงศรีวงสุพรรณเนี่ยครองอำนาจประมาณร้อยปี ตั้งแต่ มีกรุงศรีอยุธยาประมาณร้อยปี ต้องเข้าใจนะครับร้อยปี เพราะฉะนั้นคนที่สูญเสียอำนาจเนี่ยมันสั่งสมความแค้น อยู่ในใจ ท้าวศรีสุดาจันทร์ทวงคืนเพื่อฟื้นฟูวงรามาธิบดี คือหมายความว่าต้องสู้กับวงสุพรรณวง บรมราชา แต่ไม่สำเร็จ เพราะถูกฝ่ายตรงข้ามใส่ร้ายแล้วกำจัดผู้ชนะเขียนประวัติศาสตร์ ที่เรารู้จักกันว่าดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ศรีสุดาจันทร์ท้าวศรีสุดาจันทร์ถูกใส่ร้ายเป็นหญิงคนชั่วประพฤติผิดจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์ด้วยการกระทำสัมสอนได้แก่คบชู้คือขุนวรวงศาฆ่าผัวคือพระชัยราชาฆ่าลูกคือพระยอดฟ้าและข้อหาอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน ขอย้ำนะครับ เป็นเรื่องใส่ร้ายเกินจริงของผู้ชนะ เชื่อถือทั้งหมดไม่ได้
ครับ
แต่ไม่เชื่อทั้งหมด ก็ไม่ได้
คือมันมีปนกันอยู่
เพราะนั้นต้องทำความเข้าใจนะมันเป็นประวัติศาสตร์ที่เราต้องใช้สติมากๆอย่าอย่าเชื่อ ประเด็นคืออย่าเชื่อแม้กระทั่งที่ผมจะอธิบายต่อไปก็อย่าเชื่อ
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง